เราก็อยู่กับเกมสไตล์แนวโรคไลท์กันมาน้างเนี่ยใครที่ชื่นชอบโรกไลท์ อยู่นะครับข้ามผ่านลิปนี้เลยนะก็สาหรับเกมโลกไลท์ใครที่ยังไม่รู้จักนะเป็นเกมแนวที่เราเนี่ยสามารถเล่นผ่านด่านไปเรื่อยแล้วก็จะมีสกิลให้เราอ euh. <para S 2> <medi> ัปเกรดไปเรื่อยนะครับเป็นเกมที่สามารถเล่นเพลินเล่นยาวๆได้แล้วก็เป็นเกมที่หัวร้อนในทีเดียวกันเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ผ่านด่านนั้นก็ทําให้เราเนี่ยหัวเสียได้เพราะการเล่นสไลด์โลกไลท์เนี่ยมันจะเป็นการเล่นตายแล้วก็เกิดใหม่แล้วก็เริ่มที่ด่านที่เขาจะส่งมาให้แล้วก็เริ่มตั้งแต่เลเวล1นะฮะอันนี้บอกคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนสไตล์แนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับสามารถกดสนับสนุนที่การสมัครสมาชิกการกดซุปเปอร์แท็กหรือว่าการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมการนั้นเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อการไม่เสียเวลาด้วยกันนะครับไปดูกันในคลิปเลยดีกว่าไปดูกันเลย rounds rounds go down. go down. in in Eight it the Eight the it Yeah. 45, 45, The ชื่อว่า s o ร d ด d นะครับสำหรับเกม s o r d ด d d นะครับจะเป็นเกมแนวแอคชั่นที่จะผสมแนว RPG โรกไรเข้าไปด้วยนะครับซึ่งตัวเกมนะี้ครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเด็กสาวที่มีผมสีชมพูที่จะลงไปสู้กับพวกมอนเตอร์หรือว่าพวกซอมบี้ที่อยู่ตามด่านซึ่งตัวเกมนะี้ครับจะมีระบบสกิลแล้วก็มีการ เก็บไอเทมพิเศษด้วยนะครับแล้วก็มีการปลดล็อกพลังพิเศษต่อดานด้วยนะครับก็คือสกิลเพิ่มเติมนะครับที่จะอัพให้แก่ตัวละครของเราในแต่ละดานด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีการอัปเกรดตัวของอาวุธต่างๆด้วยนะครับมีการใส่อาวุธต่างๆให้มีความแรงเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าําออกมาแนวสไตล์ a n i m ะเลยเพราะมันในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพหมองด้านข้างนั่นเองนะอยู่ในเกม pc ท่กมนเรามามือถือกันอีกแล้วแล้วก็ตัวเกมนะครับต้องบอกเลยว,ว่ามันจะอยู่ในสไตล์จอมยุทธ นะครับโลกไร์แนวสไตล์จอมยุทธที่เราเนี่ยสามารถเลือกอาวุธได้แล้วก็อาวุธแต่ละอาวุธเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป <S <S บางครั้งอาจจะเป็นตัวของมีดดาบบินวินส่สตูอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็การาฟิกภายในเกมก็ถือว่าทําออกมาแนวภาพพิกเซลมองในการเล่นก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับเนะะาะราะสำหรับใครที่จะเล่นเกมก็สามารถตามลิงก์หรือว่าโหลดในลิงก์นี้ได้เลยแต่ว่าตัวเกมค่อนข้างที่จะเข้ายากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอยู่ในตัวของฝั่งจีน เนาะเราก็ต้องแบบต้องเข้าสมัครบัญชียากทีหน่อยแต่ว่าใครที่อยากเล่นจริงๆก็สามารถเข้าลองเล่นกันดูได้นะครับผมชื่นชอบเล่นเกมที่แบบแนวโลกไร้์อาย RPG อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยเนี่ยสระเกมไี่มีชื่อว่ารัส เอนจินนะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมโรคลายอาร์พีจีที่เราเนี่ยจะได้รับบทบาทเป็นสาวแก่งที่จะไปกวาดล้างศัตรูให้สิ้นซากนะครับตัวเกมไม่มีแะวครับแค่เราเนี่ยลงไปในแมปแล้วก็ไปรุยกับศัตรูเลยนะครับแล้วก็มันจะบวกสมแนวสไตล์ไซเบอร์พังเข้าไปด้วยนะครับก็คือในยุคอนาคตนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับเราเนี่ยยังสามารถอัปเกรดตัวของดาบของเราสกิลของเราหรือว่ามานาได้ด้วยนะครับตัวเกมจะมีพลังงานหรือว่าหลอดมานาด้วยภาพการาฟิกพนก เกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟ,ฟิกที่ท่านจะทําออกมาได้ท่านจะดีแล้กวก็ภาพในกกรเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพหมอก มุมสูงนะครับก็สรักขยต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะนะตัวเกมที่มีชื่อว่า To m b r a i d e r Reloader นะครับเนาะสำหรับตัวเกมนะครับก็อยู่ในทีม To m b Raider เลยก็คือไปผปจนภัยในโบราณสถานนะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวลุกไล่เรานี่สามารถนําเอาอุปกรณ์หรือว่าเอาวุตต่างๆมาใส่ตัวของตัวนางเอกของเราได้ทําที่เราต้องการเลยนะครับก็คือม่นางเอกเนี่ยไม่ได้ใช้แค่ปืนนะครับสามารถใช้ตัวของ อาวุธที่เป็นไม้กายสิทธิ์ได้นะครับแล้วก็อาวุธต่างๆที่จะมาเสริมกําลังให้เราได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับยังมีพวกพลังพิเศษที่จะเพื่อให้เราได้ในแต่ละด่านในการผ่านด่านในแต่ละด่านนะครับกราฟิกพนัในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะดีภาพเหมือนในการ่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเล่นเพลินเล่นสนุกสนุกอย่างเกมที่มีชื่อว่าโปรเตโตนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมมันฝรั่งที่จะต่อสู้กับตัวของเอเรียนแล้วก็เราเนี่ยก็ต้องเอาชิอลลอ์จนถึงจุดสูงสุดให้ได้นะครับนะ้อแล้วก็ตัวเกมเนี่ยไม่มีอะรมากแค่เราเนี่ย เลือกตัวของมันฝรั่งไปแล้วก็เลือกปืนของมันฝรั่งไปแล้วก็เล่นไปแค่นั้นนะครับแต่ว่าตัวเกมก็จะมีความแตกต่างอยู่ลอคมันฝรั่งมันจะมีหลายตัวละครแล้วก็มีความสามารถแตกต่างกันไปด้วยเอาปืนก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปด้วยเ,ยวาาตตวยเช่นเดียวกันขึน้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเอาอะไรไปเล่นนะครับให้เหมาะสมกับตัวเราแล้วก็การใช้งานด้วยตัวเกม,เก,มก็จะมีการอัปเกตตรดตัวของสกิลในการเล่นด้วยนะครับมันจะเอาโณมคล้ายๆตัวของโรคไลท์ด้วยเหมือนกัน นะครับกล่องว,ว่าทุูมชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบเกมนี้กันเนาะเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับบอกไว้ก่อนนะครับแต่ว่าจะมีตัวฟรีอยู่ใครที่อยากทดลองก็ไปลองทดลองก่อนได้ นะครับหรือว่าใครที่ทดลองแล้วโอเคก็สามารถไปซื้อตัวเสียตังเล่นกันได้เลยนะฮะ Shutting ิ้งสไบโอนะครับเป็นเกมแนวพิกเซลโรคลาย RPG ที่เราเนี่ยจะลงไปผจนภายในดันเจียนนะครับสุดท้าทายนะครับก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ว่าจะเล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็ไม่คิดสเปคเลยนะครับตัวเกมเรายังสามารถครับของได้ด้วยนะฮะเราเนี่ยยังสามารถสร้าง ตัวของเมืองหรือว่าแมปของเราได้ด้วยนะครับแล้วก็เรายังสามารถลงไปดันเจี้ยนสู้กับตัวของมอนเตอร์ได้ด้วยนะครับยิ่งเราเนี่ยดันเจี้ยนไปเยอะเท่าไหร่เราเนี่ยก็จะยิ่งมีของเยอะเพิ่มตามแล้วก็มาอัปเกรดตัวของเมืองหรือว่าบ้านของเรา ได้ด้วยนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแนวพิกเซลเล่นมันเพลินไม่คิดสเปคด้วยนะครับแล้วก็นแนวโรกลายด้วยนะครับเมื่อเราตายก็กลับไปสู่ด่านแรกใหม่หรือว่าด่านหนึ่งที่เขาจะสุ่มให้เราได้เจอใหม่นี่นเองนะงเกม a n t ต้าเบรดนั่นเองนะครับสำหรับตัว a n t ต้าเบรดเองเนี่ยจะเป็นเกมแนวโร g ล e i ร RPG นะครับที่จะมี อะไรต่างๆให้เราเนี่ยไปเล่นการค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าด่านในตัวเกมก็อาจจะไม่แตกต่างเท่าไหร่แตกต่างตรงที่เป็นบอสนั่นเองก็ตัวเกมยังเป็น head and slash ด้วยนะครับก็คือยิงแล้วกระโดดหลบยิงแล้วกระโดดหลบแล้วก็ตัวเกมนะครับยังมีการคอมโบตัวของสกิลได้ค่อนข้างเยอะมากถึง1,000กว่ารูปแบบเลยทีเดียวตัวเกมมีชื่อว่า hero s u r v i v a l io นะครับ ตัวเกมฮีโร่ส r าย v a วไอนี่ครับจะเป็นเกมโรงไหลสุดมันแล้วก็เป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกไม่กินสเปคด้วยนะครับตัวเกมนีครับจะให้เราเล่นจนกว่าเราจะตายเราเนี่ยจะสู้ตั้งแต่สตู1นึ่ไปจนถึง1นึ่0 0วเลยนะครับเมื่อเรายิ่งอยู่เยอะเท่าไหร่ก็จะมีสตูที่แข็งแกร่งเพิ่มตามเยอะมากคือแล้วก็ตัวละครนะครับจะมีตัวละครที่คุนหูขุนทากันอยู่ในตัวเกมนั้นก็คือเขาอาจจะได้แรงบันดาลใจมาจาก ในเกมอื่นๆแล้วก็ทำมาเป็นตัวละครเหมือนกันนะครับเนาะ แต่ว่าตัวละครไม่เหมือนนะครับก็อาจจะมีความน่ารักเปน็นตัวอยู่แล้วนะครับมีการอัปงเกตตัวของตัวละครของเรามีการใช้อาวุธของเราด้วยยิ่งอาวุธก็มีตั้งแต่ดาบปืนก็ว่ากันไปนะครับเนาะอืมก็สำหรับใครที่อการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวปะจนภัยที่เราเนี่ยจะรงไปอยู่ในดันเจียนนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่ถ่าจะมีความน่าเล่นมากๆจะเป็นรูปแบบไปเล่นผ่านด่านเป็นเว็บเวไปซึ่งตัวเกมจะเหมือนลงดันเจียนนั่นแหละแล้วก็เมื่อเรา ไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะมีตัวของรูนนะครับหรือว่าตัวของสกิลเพิ่มเติมทําให้เราเนี่ยความสามารถเพิ่มมากขึ้นนะครับกราฟิกมันจอกแนวภาพวาดนหน่อยแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเลือกใช้อาวุธได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะใช้วที่เป็นระยะประชิดการใช้เวทหรือว่าการใช้ธนูก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เราดียังสามารถซุ่มนะครับตัวละครเพื่อเอาตัวละครที่มีความสามารถแตกต่างกันไปเพิ่มมากขึ้นได้เหมือนกันนะครับก็มปเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็เป็นเกมที่ ค่อนข้าจะมีความสนุกภายในตัวอยู่แล้วนะครับเนาะเกมแนวโซยวโวผสมแนว shooting แนวสตไตล์โรคไรยเข้าไปด้วยเนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะสกิมนี้มีชื่อว่า Shadow Survival นั่นเองนะครับก็สำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวช h o ติ้งโรคลาร r RPG ที่จะไปสู้กับเอเลียน นะครับซึ่งตัวเกมไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยลงไปเล่นตามด่าเล่นตามเบฟไปเมื่อผ่านเวบในแต่ละเวบนะครับ<ๆ>เขาก็จะมีการอัปเกรดสกิลเพื่อให้เรานี่มีความสามารถเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตัวเกมนะครับเราเองยังสามารถถืออาวุธได้มากถึง6อาวุธในแต่ละดาเลยแล้วก็ยังสามารถไร่กระถาได้หลายขีดจากัดเลยนะครับ นะตัวเกมนะครับค่อนข้างที่จะมีอาวุธปืนต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนขานอ้างเยอะแล้วก็มีตัวละครต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้าางเยอะเหมือนกันยิ่งเราผ่านด่านเยอะยิ่งมากเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่ง มีความโหดเพิ่มตามมากขึ้นนะครับสำหรับมอนเตอร์เนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับตายแล้วก็เล่นใหม่เหมือนเดิมนะครับตัวเกมภาพกราฟ,ฟิกก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับภาพบรการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะว่าบางสําหรับ10เกมแนวโรคลายน,นะเพืก็ควาว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็กตามกดไลค์กดแชร์วไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ